สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจช่องสารแนซอกแซก Channel อีกครั้งนึงครับ ก็วันนี้ก็มาดึกหน่อย แล้วก็ มีพัสดุนะครับนะที่ผม สั่งมานะครับ ซึ่งเกี่ยวกับคอนเทนต์นะครับ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับพวกเพชรเรืออัญมณีพลอยหินนะครับ <coughs> แต่เป็นคอนเทนต์ใหม่ นะครับ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับการ์ตูนผีนวนิยายนะครับ สมัย เด็กๆนะครับ สมัยเด็กๆที่รุ่นพ่อรุ่นน้าผมนะครับ ชอบอ่านแนวนี้มากนะครับ แต่ก่อนนี้เล่มละบาทสองบาทนะครับ นะครับผมก็ไม่ชอบไม่ค่อยชอบ <laughs> นะครับ ก็จะเอามาแบบ ขโมยออกมาแล้วก็ฉีกฉีกฉีกนะเป็นคนที่ขี้กลัวนะครับกลัวผีนะครับกลัวผีคือมโนไปเองนะครับ คือเห็นภาพเห็นภาพแล้วขยักขยงกลัว <laughs> นะจริงๆก็ยังไม่เคยเห็นผีหรืออะไรนะครับนะ ก็เคยแต่ไปนรกอย่างเดียว <laughs> นะครับ เอ่อ คือต่างภพต่างภูมินะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ การประโดนะครับนะฮะมโนว่า คือการจินตนาการนั่นแหละครับ จินตนาการขึ้นมาแล้วก็วาดเป็นรูปแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แล้วก็มันมีก็มีหลักธรรมคำสอนคติสอนใจนะครับนะฮะผมก็คิดว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์ต่อ ผู้ชมนะครับ นะกับคอนเทนต์นี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับนะมาดูกันเลยว่า ข้างในมีอะไรกันนะครับ มีกี่เรื่องนะครับว่าแล้วผมก็จะทำเรื่องไหนก่อนเป็นเรื่องแรกนะครับ นะครับ
ไปดูกันเลย
อ่ะเราก็มาแกะดูเลยนะครับ นะซื้อมาทั้งหมด นะ เก้าสิบห้าบาทนะครับรวมค่าส่งแล้วนะครับเราก็แกะเลย นะฮะ ก็รีวิวพร้อมไปด้วยนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจก็นะครับไป สั่งได้นะครับ ที่ Lazada นะครับ เป็น หนังสือการ์ตูนผีสุ่มนะครับ ก็ผมก็จะได้ สะสมไปด้วยเลยนะครับ ว้าว ว้าว นะฮะ โอ้โหนะครับเล่มแรกของผมนะครับ อ่ะ เล่มแรกคือ ภูตนางตะเคียนนะครับโอ้โหเป็นไงครับสีสันนะครับแหม สีสันใช้ได้เลย นะครับเรื่องแรกครับ ภูตนางตะเคียนนะครับนะ ห้าบาทนะครับ โอ้โห นะครับเล่มที่สองครับก็คือสังหารเวตาลนะครับนี่สังหารเวตาลนะครับ นี่นะครับ เล่มที่สามนะครับคนเลี้ยงหนอนนะครับมา เฮ้ยคนลุกเลย <laughs> นะครับเล่มที่สี่นะครับ พลายกะหายรัดโอ้โหภาพสีสันครับ รู้สึกจะเป็นคนเดียวกันนะครับนะ <laughs> หน้าตา นะครับศิลปินท่านเดียวนะ อ่ะการ์ตูนไทยเพื่อความบันเทิง ดวงหมอดูนะครับดวงหมอดู นะครับ แล้วก็ฉันแย่งผัวเขานะครับรู้สึกว่าจะ เป็นแนวชู้รักหน่อยๆนะครับ <laughs> นะครับ ไม่อยากเป็นพี่ชายนะครับอันนี้ก็แบบ ไปทาง ชู้สาวหน่อยๆนะครับนะ ก็ นะครับ ผีหัดหลอกนะครับอ่าเรื่องผีหัดหลอกอันนี้เป็นของอะไรนะรณ รณสานะครับการ์ตูนการ์ตูนไทยนะครับ แล้วก็จะเป็นแรงพยาบาทเจ้าอสรพิษนะครับเกี่ยวกับพญานาคเลยนะครับเป็นรูปวาดเป็นพญานาคนะครับสำนักพิมพ์การ์ตูนไทยนะครับอันนี้ นี่นะครับ อยากดูเรื่อง เรื่องไหนก่อนนะครับแหม นะอยากดูเรื่องไหนก่อนเนาะ อันนี้อ่าผม นะจะเป็นค่ายนะครับเป็นค่าย เออก็ท่านะ นะครับอ่านี่เป็นค่ายนะครับ อ่านี่ค่ายค่าย สังเกตนะครับจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่านะครับ โอเคนะครับ เอา นะว่าแล้วก็ ผีหัดหลอกดีกว่าไหม เนาะผีหัดหลอก นะ ดูผีหัดหลอก อืม หรือภูตนางตะเคียนดีกว่าอ่า เปิดตัวด้วยภูตนางตะเคียนนะครับ ของ ค่าย สำนักพิมพ์การ์ตูนไทยนะครับอืม ปาเลย เออ นะครับแค่จับเสียงก็มาแล้วนะครับ <laughs> อ่ะเริ่มดูกันเลยนะครับ นี่นางตะเคียนนะครับ เมื่อหลายสิบปีก่อนครับนะครับ ที่ป่าเมืองกาญนะครับ ยังอุดมสมบูรณ์มาทุกวันนี้ลุงอินอดีต